สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผมเนาะ เกษตรบ้านนา 2 ครับผม สตูดิโอพ่อแม่พี่น้องครับผม ช่องวัวบ้านๆ พี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกคนครับผมเนาะ เข้าสู่ช่องเกษตรบ้านนา 2 พี่น้องครับผม มื้อนี้ก็สิมาเล่าประสบการณ์การเลี้ยงวัวให้ฟังครับผมเนาะ มาดูความเปลี่ยนแปลงวัวขาวครับผม ที่เอามาจากอำเภอวารินชำราบแม่น้อง สาวอุบลคนโก้ครับผม วัวขาวพี่น้องครับผม นี่ครับผม หลังจากอยู่กับผมได้ประมาณ 1 เดือนแล้วครับผม รู้สึกว่าสิพีสิอ้วนขึ้นครับผมเนาะ หลังจากมาใหม่ๆ แม่พี่น้องจ่อยๆ ครับผม มากับลูกสาวเพิ่นเนาะ จักจั่นน้อยครับผม ลูกสาวเพิ่นครับผม ตัวข้างๆ นั่นที่เห็นนั่นเป็นจ่าฝูงครับผม เป็นชื่อว่าอีเฒ่าเนาะ สีข้าวเปลือกงวดก่อนก็ถืกกันดีครับผม ขนาดงัวต่างคอกต่างเล้าได้มาอยู่นำกันฮักกันดีครับผม โอ้ แปลกเนาะ นี่ก็เป็นสาววารินครับ สาววารินคนโก้มาแล้วพี่น้อง มาจากตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบครับผม ตัวนี้แหละครับผม ที่เอามาเนาะ รู้สึกว่ากินหญ้าดีขึ้นครับผม นี่เป็นลูกสาวครับผม เจ้าคนเล็ก มาเลี้ยงวัวนำครับผม นี่ก็ได้พี่น้องเห็นบ่ ลูกสาวเพิ่นในวันนั้น อยู่ข้างหน้านะ บอกโกโก้เห็นบ่ ชื่อว่าจักจั่นครับผม ก็เริ่มพีขึ้นแล้ว นี่ครับเป็นจ่าฝูงตัวนี้ครับผม ชื่อว่าอีเฒ่าเนาะ แต่ว่าตัวนี้ไม่ค่อยได้ฉีดยานะ เพราะว่ามันฉีดยากครับผม เราก็เลยให้กินแอลกอฮอล์แทนกับอันเกลือเนาะ เกลือแบบเลียแทนครับผม เพราะว่ามันฉีดยากนะตัวนี้ครับผม บ่ค่อยได้ฉีดยานะ เพราะว่ามันจับยาก มันแคะครับผมเนาะ ว่าง่ายว่าเพิ่นบ่ให้ฉีดยานี่แหละ แต่ว่าให้กินแอลกอฮอล์แล้วกับกล้วย แล้วก็เกลือแร่แบบว่าเลียเอาพี่น้องเนาะ ให้เลียเอาดีกว่าครับผม หรือใส่น้ำก็ได้เนาะ แต่ตัวนู้นก็เริ่มดีขึ้นแล้วนี่ สาววารินตัวใหม่ที่เอามาเนาะ จากวารินครับผม รู้สึกว่าเพิ่นพีขึ้นนะครับผมเนาะ เรียกว่าอ้วนขึ้นครับผม แตกต่างจากตอนใหม่ๆ จ่อยๆ ครับผม เป็นต้นหลาย ใหม่ๆ จ่อยๆ พี่น้องครับผม รู้สึกว่าอยู่ผมได้มาประมาณ 1 เดือนแล้วท่านผู้ชมครับผม ตั้งแต่ผมเอามาเลี้ยงนะ ลงใหม่ๆ เท่าไหร่จ่อยๆ อู้ เกิดต้นหลายครับผม รู้สึกว่าระบบสืบพันธุ์เพิ่นบ่ค่อยดีปานใด ตั้งแต่เพิ่นมาอยู่กับผม ผมสังเกตอาการนะ เห็นว่ามีแบบสารคัดหลั่งแบบไหลออกมาคือหนองนะ ในจิ๋มของวัวครับผมนะ อีขาวเมื่อกี้แล้วครับผม แต่ตัวนี้นี่หายดีแล้ว รู้สึกว่ากินยาดีครับผม ตัวนี้มันกันเอามาใหม่ก็ผอมๆ ให้พี่น้องนี่ครับผม นี่แหละ อีเฒ่าเนี่ย ตะกี้เอามาใหม่จ่อยๆ ครับผม แต่ก็ได้ฉีดยาให้เพิ่นเทื่อนึง ตะกี้มันบ่ค่อย หยังเกาะ บ่ค่อยอ้วนเนาะ ตะกี้พี่น้อง กินหญ้าก็บ่เก่งครับผม มากับลูกชายเพิ่น น้องแลมโบ้นั่นแหละ แต่แลมโบ้ผมปล่อยแล้วครับผม ปล่อยแล้วผมก็เอาอีขาวมานี่แหละครับผม นี่ครับพี่น้องครับเนาะ การเลี้ยงงัวก็บ่ได้ยากคือว่าครับผม ต้องการเอาดูแลเอาใจใส่พี่น้องครับผมเนาะ <coughs> ไอพี่น้องเว้ย เจ็บคอหลายครับผม การเลี้ยงงัวกับหญ้าครับผมเนาะ อยู่เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ แต่พยายามดูแลรักษางัวก็หมายความว่าหยัง ให้ฉีดยงฉีดยาครับผมเนาะ ยาไข้ยงถ่ายพยาธิให้เพิ่นครับผมเนาะ พยายามดูแลเพิ่นง่ายๆ ผมเนาะ ให้เพิ่น คันว่างัวล่ามทุ่งก็ หรือล่ามทุ่งก็ให้พยายามมื้อหนึ่งให้ได้ 2 ถึง 3 ลักเนาะพี่น้องครับผมเนาะ ถ้าเป็นวัวปล่อยทุ่งก็บ่ใช่ปัญหาเนาะเรื่องนั้นครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรมากมายครับผมเนาะ แค่มาพามาดูความเปลี่ยนแปลงของวัวที่เอามาใหม่เนาะครับผมเนาะ อ้วนขึ้นกว่าเก่าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมท่านผู้ชม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายพ่อแม่พี่น้อง